มีใครเคยเห็นหน้าผมมาก่อนไหมครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่เคยเห็นหน้าผมมาก่อน ไม่รู้จักแม้แต่ว่าชื่อผมคืออะไรนะครับ หรือว่าผมทำในเรื่องอะไรนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแฟนเพจของผมบน Facebook นะครับ มีคนติดตามเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนเท่านั้นครับ ดังนั้นวันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ผมจะบอกทุกคนว่าคุณสามารถนะครับสร้างธุรกิจออนไลน์นะครับ หรือธุรกิจความรู้จากคนติดตามเพียงหลักร้อยเท่านั้นครับ และผมทำมันมาแล้ว และผมจะบอกทุกคนว่าทำมันยังไงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำธุรกิจความรู้นะครับ หรือการทำคอร์สออนไลน์เนี่ย ผมก็เป็นพนักงานประจำเหมือนทุกๆคนนั่นแหละครับ บอกเลยว่าเป็นคนที่ no name คนหนึ่งครับ แม้กระทั่งว่าผมทำงานที่ประเทศมาเลเซียครับ คนในประเทศไทยไม่มีทางรู้จักผมแน่นอนนะครับ ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งครับที่เข้าไปทำงานในบริษัทเนาะ ถ้าเอ่ยชื่อไปหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ ทำงานในบริษัทเนี่ยที่ประเทศมาเลเซียมาประมาณห้า ห้าปีเต็มๆนะครับ แล้วก็ทำงานในด้านของ digital marketing ครับ ระหว่างการทำงานเนี่ยนะก็มีโอกาสได้ทำงานในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ การทำ พี อาร์ นะครับ การเขียนบทความ การตัดต่อวิดีโอ การถ่ายวิดีโอนะครับ รวมถึงการวางแผนการทำวิดีโอต่างๆด้วยนะครับ จึงทำให้ตรงนี้ครับเป็นการเก็บสะสมประสบการณ์ของเรานะครับ มาบนโลกของออนไลน์หรือ digital marketing นั่นเองนะครับ และเชื่อว่าหลายๆคนที่นั่งฟังผมอยู่ก็น่าจะเป็นพนักงานประจำที่มีความรู้ความสามารถอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้อะไรนะ เช่น ความรู้ทางด้านภาษานะครับ โอ้โห เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ครูสอนภาษาจีน หรือว่าคุณเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ คุณมีความรู้ในเรื่องของการใช้โปรแกรม basic ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word Excel PowerPoint นะครับ หรือว่าตอนนี้คุณศึกษาในเรื่องใหม่ๆ เช่นเรื่องของ เอ ไอ นะครับ เรื่องของ Data นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนะครับ บอกเลยว่ามันคือขุมทรัพย์นะครับ ที่คุณสามารถเปลี่ยนนะครับไปเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางให้กับคุณได้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับที่มีความรู้ความสามารถความชำนาญนะครับ มักจะเอาความรู้ความสามารถเนี่ยครับไปแลกนะครับ โดยการเอาเวลาของเราเนี่ยครับไปแลกเงินครับ หมายความว่าเราเนี่ยจะเอาเวลาที่เรามีนะครับไปนั่งทำงานในบริษัทนะครับ แล้วก็แลกเงินมาเป็นจำนวนหนึ่งเนาะ ผมบอกเลยว่าวิธีการนี้ถามว่าใครมีความสุขก็ทำไปครับ แต่ถ้าคุณกำลังมองหาว่าอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่เราอยากจะทำนอกเหนือจากงานประจำเนี่ยมีไหม ผมบอกเลยนะว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้ตรงนี้นะครับจากการช่วยเหลือผู้คนแก้ปัญหากับผู้คน แก้ปัญหา pain point นะครับหรือให้ความรู้ให้เขามีทักษะที่เก่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าสิ่งนี้แหละมันจะสร้างรายได้กับคุณอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับวันนี้ผมมี สาม ขั้นตอนนะครับที่จะมาบอกทุกคนว่าถ้าหากคุณเป็นพนักงานประจำแล้วคุณต้องการที่จะสร้างรายได้จากความรู้ของคุณเนี่ยคุณทำยังไงได้บ้างนะครับ ข้อแรกนะครับลองคัดสรรครับว่าคุณมีความเก่งในเรื่องอะไร คุณมีความชำนาญในเรื่องอะไรครับ เลือกมาหนึ่งเรื่องนะครับแล้วเจาะจงเฉพาะลงไปเลยครับ ตัวอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณสอนภาษาอังกฤษ คุณกรุณานะเฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่า ภาษาอังกฤษ โทอิค เท่านั้น ภาษาอังกฤษ โทเฟล เท่านั้น ภาษาอังกฤษสำหรับ conversation ของคนที่เป็น บุคคลทั่วไป ภาษาอังกฤษ conversation สำหรับคนที่ทำงานในธุรกิจ คุณเฉพาะเจาะจงมาลงไปครับ สิ่งนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยสร้างความแตกต่างได้นะครับ หรือแม้แต่คุณบอกว่าโอเค ฉันอยากจะมาสอนทำออนไลน์ ออนไลน์ด้านไหนล่ะ เช่น ด้านการตัดต่อคุณโฟกัสไปเลย เรื่องของการตัดต่อด้วยแอปพลิเคชัน CapCut ด้วยการตัดต่อในเรื่องของ Premiere Pro นะครับ คุณโฟกัสลงไปเลย หรือคุณบอกว่าโอเค ฉันเก่งมากในเรื่องของการทำคอนเทนต์ คุณโฟกัสไปเลยครับ เรื่องของการทำคอนเทนต์ขาย อะไรแบบนี้นะครับ ต้องโฟกัสไปหนึ่งเรื่องครับ นี่คือ key สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะมาเอาความรู้นะครับไปช่วยเหลือผู้คนครับ ข้อที่สองครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรนะครับ ข้อที่สองคือคุณต้องสร้างตัวตนครับ การสร้างตัวตนคือการสร้างความน่าเชื่อถือความไว้วางใจ ต้องบอกก่อนว่าผมเริ่มต้นสร้างตัวตนจาก TikTok นะครับ แล้วก็มา YouTube แต่ Facebook เนี่ยไม่มีคนรู้จักผมเลย โอเคป่ะ ดังนั้นน่ะ Facebook ผมจะใช้เทคนิคที่สามนะครับ แต่จะบอกทุกคนว่าถ้าใครสามารถสร้างตัวตนได้โดยการเอาความรู้ที่มีออกมาให้ผู้คนก่อนครับ ออกมาแก้ปัญหาให้ผู้คน ออกมาช่วยเหลือผู้คนนะครับ อันเนี้ยมันจะสร้างความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจนะครับ และคนจะเห็นเราเป็น expert ครับ และเมื่อคนเห็นเราเป็น expert นะครับ เขาจะมุ่งหา expert เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเขาครับ ผมบอกเลยนะว่าคนยุคนี้นะครับ คนสมัยนี้นะ เขาเนี่ยจะไม่ได้ซื้อกับคนทั่วๆไปแล้วนะ เขาจะไม่ได้ไปเรียนกับคนทั่วๆไป แต่เขาจะไปเรียนกับคนที่ดูเป็น expert คนที่ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับ ดังนั้นนะถ้าหากใครนะสร้างตัวตนขึ้นมา แล้วคุณให้ความรู้ดีๆออกไปผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ยครับ คุณดูเป็น expert แล้วมันจะง่ายมากยิ่งขึ้นครับ สามครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเริ่มต้นนะครับ แล้วบอกว่าโอเค ฉันอยากสร้างรายได้ได้เลย ผมใช้วิธีการนี้ครับ คือการยิงโฆษณาครับ บอกเลยนะว่าใน Facebook Fanpage เนี่ย ตอนที่ผมยิงโฆษณาเนี่ย แล้วสร้างคอร์สออนไลน์ หก หลักเนี่ย ผมมีผู้ติดตามเพียง สองร้อย กว่าคนเท่านั้นครับ แล้วมันทำได้ยังไงล่ะ คือเราจะต้องสามารถยิงโฆษณานะครับ ด้วยคอนเทนต์ที่ใช่นะครับ ด้วยเนื้อหาที่ใช่ที่ตอบโจทย์ครับ ไปหาคนกลุ่มคนที่ใช่ครับ แล้วเทคนิคในการยิงโฆษณาเนี่ยมันก็มีง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงไปในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ ที่ชื่อว่า สอนสร้างคอร์สออนไลน์เงินแสน ฉบับพนักงาน No Name ใครสนใจนะครับ บอกเลยว่าคอร์สนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด คอร์สนี้จะสอนอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าคุณจะต้องแพ็กเกจนะครับคอร์สออนไลน์ของคุณออกมาให้ได้ครับ โดยการตั้งชื่อคอร์สออนไลน์ โดยการทำปกคอร์สออนไลน์ รวมถึงการเรียบเรียงเนื้อหาคอร์สออนไลน์นะครับให้มีความน่าสนใจ และเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ นี่คือส่วนของการทำคอร์สออนไลน์นะสองครับ เมื่อคุณทำคอร์สออนไลน์ออกมาแล้วนะครับ คุณจะวางขายยังไงครับ คุณจะมีการโปรโมทแบบไหน ซึ่งในคอร์สนี้ผมจะสอน สอง แบบเลยนะครับ แบบแรกคือ funnel สำหรับคนที่ต้องการจะไลฟ์สดเพื่อขายคอร์ส และ funnel ที่ สอง คือสำหรับคนที่ต้องการจะยิงโฆษณาเพื่อขายคอร์สครับ คุณจะได้ไปทั้ง สอง อันเลยนะครับสำหรับคนที่ลงคอร์สนี้ และ สาม ครับ แน่นอนว่าเวลาที่คุณต้องการจะโปรโมทคอร์ส คุณจะต้องเขียน sales page เพื่อขายคอร์สถูกต้องไหมครับ ผมจะสอนเทคนิคที่ผมใช้ในการเขียน sales page ให้มันมีการโน้มน้าวครับ ใครยังเขียนโน้มน้าวไม่เป็นคุณไปเอาเทคนิคในคอร์สนี้นะครับ บอกเลยว่าคนอ่าน sales page ของคุณนะเขาต้องอยากลงเรียนกับคุณแน่นอนครับ ราคาเต็มของคอร์สนี้นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจผมแนะนำให้ลงเรียนตอนนี้นะสำหรับ สามสิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ อยู่ราคาเพียง หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รีบทัก ไลน์ แอดครับไปที่แอดครูคุณหรือจะพิมพ์คำว่าสนใจนะครับใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับทักไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะสร้างตัวตนนะครับสายความรู้อยากเปลี่ยนความรู้ของคุณเนี่ยไปเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับงานประจำรายได้ไม่พอแล้วนะผมแนะนำรีบเข้ามาทำธุรกิจคอร์สออนไลน์นะครับเพราะธุรกิจนี้นะครับมันดีตรงไหนรู้ไหมเพราะคุณสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะครับข้อสองคือคุณไม่ต้องมีในเรื่องของต้นทุนในการลงทุนในเรื่องของเงินครับคุณใช้เพียงความรู้ของคุณครับแต่คุณจะต้องลงเวลาครับและลงแรงครับอันนี้แหละจึงเป็นความเสี่ยงที่น้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจอย่างอื่นเช่นคุณไปซื้อสินค้ามาขายธุรกิจขายสินค้าคุณมีความเสี่ยงในการจมทุนแน่นอนนะครับแต่ธุรกิจความรู้ครับคุณเสียเวลาคุณเสียแรงได้คุณทำได้คุณได้รายได้ครับที่มันไร้เพดานอ่าไร้เพดานเลยนะเพราะว่าเมื่อคุณผลิตคอร์สออนไลน์ออกมาอันเดียวเนี่ยครับมันสามารถขายได้อยู่เรื่อยๆครับนะขายได้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับไม่มีวันเขาเรียกว่าไม่มีวันตกยุคนะครับไร้กาลเวลาครับสินค้าพวกนี้นะครับไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยนะครับดังนั้นนะใครกำลังมองหาธุรกิจนี้อยู่นะครับแนะนำให้ไปเรียนคอร์สนี้เรียบเรียงเนื้อหาให้อย่างดีนะครับแล้วก็จะได้เรียนได้ตั้งแต่ basic ไปจนถึงขั้นที่คุณสามารถขายได้นะครับผม Kru Kun ครับหวังว่าจะได้เจอกันในคอร์สออนไลน์นะครับหรือเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับใครยังไม่กดติดตามการกด subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ